Combo K ม่วงเข้าไปเรียบร้อยจังหวะนี้ Y หนึ่งตัว combo ชมพูไปเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบบาทและหมุนไหลลงมาโอ้โหเรียบร้อยครับคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโต super mega แน่นอนทุกคนแตกไปแล้วแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชา กรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีสวัสดีมิตรสหายสายปั้นท่านครับวันนี้เราก็มีในเกมขุมทรัพย์แห่งแอทแทกกันอีกแล้ววันนี้ครับทุกคนเรามาได้ทุนทั้งหมดโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆทุกคนเรามาด้วยทุนแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยครับก่อนอื่นผมขออนุญาตขยับไปก่อนเลยจังหวะนี้สักห้าบาทเลยค่ะทุกคนกดยืนยันเปิดเทอร์โบหมุนแล้วเราก็เริ่มหมุนกันได้เลยว่าไงจังหวะนี้หมุนแล้วทุกคนเหยียบลงมาหมุนสองและหมุนสามว่าไงหมุนสี่ไม่เกินสิบหมุนแน่นอนหกและ Q มาแล้วทุกคนสองบาทเหยียบไหลลงมาใหม่ Y หนึ่งตัว combo โอ้โหเขียวและเหยียบลงมาใหม่ combo K นั่นแหละครับทุกคนและไหลลงมาใหม่ เรียบร้อยเชื่อม K ชมพูไปร้อยยี่สิบบาทและเหยียบไหลลงมาต่ออย่างนี้นะครับทุกคนเรียบร้อยเลยโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนทุกคนแตกไปทั้งหมดสองร้อยแปดสิบหกบาท เราไปลุ้นกันต่อได้นะครับว่าไงทุกคนตอนนี้เยอะแยะเลย combo K เข้าไปจังหวะนี้เปลี่ยนเป็นเขียวและเหยียบไหลลงมาซ้ายมีเขียวรอรับตรงกลางเปลี่ยนเป็น Y และเหยียบไหลลงมา combo สิบม่วงเรียบร้อยจังหวะนี้และเหยียบไหลเข้าไปใหม่ Y หนึ่งตัว combo K Q สิบโอ้โหและเหยียบไหลลงมาต่อเชื่อม J ไปแล้วทุกคนสอง สองจุดห้าศูนย์และเหยียบลงมา combo ฟ้าเข้าไป หนึ่งพันสองร้อยห้า บาทและเหยียบลงมาโอ้โหนั่นแหละครับเรียบร้อยเก้าสิบบาทและเหยียบไหลลงมาใหม่จังหวะนี้ทุกคนเงินรางวัลก้อนโตโอ้โห super mega แน่นอนทุกคนแตกไปทั้งหมดเลยโอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาท เราไปลุ้นกันต่อได้ครับทุกคนว่างานตานี้ทุกคนเยอะๆเลยเพิ่มไปเลยสิบบาทและเหยียบ combo J เข้าไปทุกคนเรียบร้อยตรงกลางเปลี่ยนเป็นสิบและเหยียบลงมา combo สิบเขียวเข้าไป Y หนึ่งตัวว่าไงจังหวะนี้ combo K เข้าไปต่อ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทและเหยียบไหลลงมาใหม่เรียบร้อยครับทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตโอ้โห super mega แน่นอนทุกคนแตกไปทั้งหมด สามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท เราไปลุ้นกันต่อได้นะครับทุกคนว่างานตานี้ยาวๆไปก่อนแล้วไปต่อเหยียบและเหยียบมา combo K เข้าไปเรียบร้อยจังหวะนี้เปลี่ยนเป็นสิบและเหยียบไหลลงมาเชื่อมสิบม่วงเข้าไป Y หนึ่งตัวและเหยียบไหลลงมาใหม่ combo J เข้าไปโอ้โหเรียบร้อยเจ็ดสิบสองบาทได้ K อีกหนึ่งตัวและเหยียบ combo K เข้าไปทุกคนเรียบร้อยเปลี่ยนเป็น Y ไหลลงมา combo ฟ้าสิบห้าบาทและเหยียบไหลลงมาใหม่จังหวะนี้เรียบร้อยเลยโอ้โหก้อนโตครับแตกแล้วแน่นอน super mega โอ้โหก้อนโตธรรมดาทุกคนสองร้อยยี่สิบแปดบาทเราไปลุ้นกันต่อได้นะครับว่าไงทุกคนตอนนี้เพิ่มไปเป็นครับสามสิบบาทและเหยียบลงมาเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อว่าไงจังหวะนี้และเหยียบเหยียบ combo K เข้าไปทุกคนจังหวะนี้ว่ายังไง combo K อีกรอบนึงและเหยียบลงมาเชื่อม Q ซ้ายต้องมี K รอรับแน่นอนทุกคนจังหวะนี้ K รอรับแล้วตรงกลางเปลี่ยนเป็น Y เชื่อม เอ เจ เข้าไปทุกคนและได้ Y มาหนึ่งตัวเชื่อมสิบ เอ คิว และไหลลงมาใหม่ combo ฟ้าเข้าไป หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทและหมุนไหลลงมาเรียบร้อยครับเชื่อม J จังหวะนี้และเหยียบลงมาโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก็โต super mega แน่นอนทุกคนจังหวะนี้แตกไปแล้ว เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เราไปลุ้นกันต่อได้นะครับว่าไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลยไปลุ้นกันต่อไปลุ้นกันต่อทุกคนเลยเหยียบเหยียบไหลลงมาไหลลงมาต่อและเหยียบและเหยียบและเหยียบ เหยียบลงมาเหยียบลงมาใหม่ combo คิว J เข้าไปเรียบร้อยตรงกลางเปลี่ยนเป็น K หนึ่งตัวโอ้โหเชื่อมสิบเข้าไปเลยทุกคนจังหวะนี้สี่สิบแปดมาม่วงมาหนึ่งตัวเหยียบลงมา combo K Q Y หนึ่งตัวและเหยียบ combo J เข้าไปทุกคนเก้าสิบบาทและไหลลงมาใหม่เรียบร้อยเชื่อมเขียวโอ้โหนึกว่าฟ้าและเหยียบลงมา combo K ม่วงเข้าไปเรียบร้อยจังหวะนี้ Y หนึ่งตัว combo ชมพูเข้าไป เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ บาทและหมุนไหลลงมาโอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโต super mega แน่นอนทุกคนแตกไปแล้ว แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทสำหรับวันนี้ครับทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินถือว่ามากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่านะครับทุกคนบ๊ายบาย